ค่ะสำหรับ Apple Watch นะคะ ถึงจะใช้ตอนนี้จะยังใช้ Siri ภาษาไทยไม่ได้นะคะ confirm ว่ายังไงต้องใช้เป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะคะ แต่ก็ความสามารถใหม่ของมันค่ะ คือในเรื่องของการแปลงคำพูดของเราให้มาเป็นภาษาไทยได้นะคะ หรือว่าโหมดเป็นโหมด voice input นั่นเองค่ะ สมมติอุ้มเข้ามาที่ เมนู message นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ก็เราสามารถที่จะ เปลี่ยนคำพูดของเราให้มันเป็น เทคได้นะคะ อย่างชนี้คืออยู่ใน message นะคะ เรากด reply ได้เลยค่ะ ก็จะมี ข้อความที่เราตั้งเอาไว้ หรือว่าสติกเกอร์อย่างที่เคยบอกไปนะคะ แล้วก็ส่วนของ voice กดที่ voice เลยค่ะ เราก็มาทดสอบการพูดกันนะคะ เราก็พูดปุ๊บ มันก็จะ detect มาเป็นคำพูดเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราขับรถหรือว่าไม่สะดวกที่จะพิมพ์นะคะ เราก็จะสามารถ พูดแทนการพิมพ์ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็กดดันค่ะ นี่เมื่อกี้ที่พูดไปนะคะ ก็คือจะส่งเป็น audio ได้เลยนะคะ หรือว่าจะส่งเป็น text ก็ได้ค่ะ เทคนี้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังขับรถอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะโทรกลับอีกทีนึงนะคะ มีอะไรก็ฝากข้อความไว้หรือว่าไลน์มาหาอุ้มไว้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่สะดวกคุยค่ะ ค่ะ ก็ฉลาดดีนะคะสำหรับฟังก์ชันนี้แล้วก็น่าจะโอเคสำหรับคนที่อยากจะ ไม่อยากจะพิมพ์ คือจริงๆมันพิมพ์ไม่ถนัดอยู่แล้วค่ะ เครื่องแบบนี้ เพราะฉะนั้นพูดดีกว่าพิมพ์นะคะ ลองดูค่ะ